สวัสดีค่ะพี่น้อง รวมถึงอันสวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนำจ้า อันใกล้ถึงอันวันหวยออกก็มีแต่เรื่องแปลกๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้มีอัน เอฟ ซี แฟนคลับอันลุงพลเดินทางมาหาลุงพลจากอันสกลนครค่ะ นี่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะเพิ่นขับรถมาจากสกลค่ะมาหาลุงพล ก็เลยอันจอดไว้ตรงอันข้างศาลนั่นเจ้าแม่โสรภีนะคะ ก็มีอัน เพิ่นว่ามีงูตัวหนึ่งค่ะ เลื่อยเข้าไปในรถเพิ่นค่ะนี่จ้ะรถคันนี้ค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ เมื่อกี้เพิ่นก็ลง คลิปไป อ่าทะเบียนหนึ่งสามห้าสองค่ะ โอ้ยขนหัวลุกค่ะพี่น้อง อัน ให้คิดเอาเองเด้อจ้ะเด้อบางทีก็ หัดเทียนเพิ่นม่าน อันบอกกล่าวเล่าแกงหยังสักอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็คิดเอาเองเนาะค่ะเนาะโปรดใช้อันพิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าคลิปนี้ ค่ะ ผู้ใดชอบก็เสี่ยงดวงกันไปค่ะ ผู้ใดบ่ชอบก็ ข้ามกันไปเนาะค่ะ กตหนึ่งสามห้าสองค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นความมันแปลกอัศจรรย์ค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านลุงพลก็เพิ่งขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะ เออก็น่าคิดอยู่ค่ะเนาะ ใครชอบเสี่ยงโชคก็จัดไปเลยค่ะงวดนี้ หนึ่งสามห้าสองค่ะ สดๆหมาดๆเมื่อกี้อะค่ะ พอดีเห็นก็เลยเอามาลงคลิปค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่มาติดตามและรับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ